มาดูยางแม่ปั้มเบรกตัวบนกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Mazda ไฟเตอร์ Ford Ranger นะคะ ขนาด 1 นิ้ว มีลูกยางทั้งหมดนะคะ อยู่ 4 ตัว โอเค 4 ตัวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีร่องแบบนี้นะคะ แบบที่มีร่องมีอยู่ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวนี้ไม่มีร่อง 14 มิลนะคะ หรือ 13.5 13.5 ค่ะ ถ้าพอดีพอดีเลยก็ 13.5 นะคะ รูใน ส่วนรูนอกนะคะ ขอบนอก ขอบนอก ขอบนอกจะอยู่ที่ 24 มิล ความหนาจะอยู่ที่ 4.5 มิล ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาเท่ากันหรือเปล่า โอเค number เดียวกันค่ะ สองตัวนี้ก็ number เดียวกันนะคะ 16.5 มิลค่ะ รูใน ขอบนอก อยู่ที่ 23 มิล ความหนาอยู่ที่ 7 มิลนะคะ เท่ากันค่ะ